สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมากินผัดผักบุ้งไฟแดงน้ำกันจ้าพี่น้องเนี่ย บ่แม่นผักบุ้งดองได้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นผักบุ้งดองเด้อพี่น้องเด้อผัดผักบุ้งไฟแดงฮะ แล้วก็อันนี้พริกแก้วแจ่วพริกส้ม แจ่วพริกส้มค่อยๆ วางก่อน มันจีเฮีย มาเด้อพี่น้องเด้อน่ะ ว่า บ่แม่นอัน เดี๋ยวจะหาว่าเจ๊แก้ว ดองผักบุ้งกินเจียวเจียว แจ่วพริก ส้ม อันนี้ก็พริก สด คุณขนาด เห็นบ่เห็นแก้วข่อยบ่ อยากมีหมูจิ้มเด้ข่อย หมูลวก เอาหมูมาลวกจิ้ม มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วพริกส้มแจ่วพริกส้ม มา ส้มต้ม แตงกวา ป่นปลาทู เวลามากิน กินแต่แจ่วตัวเองที่ตัวเองตำ เลิศ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย